อืม เออเฮาสิมาตำทะเล กุ้งสดแล้วก็ใส่กระปุ่นน้ำ แล้วก็มะฮุ่ง นี่ มื้อนี้เฮาสิมาตำข้าวปุ้นพี่น้องตำทะเลพี่น้องเอ้ย นี่มีอันกุ้งสด มีกุ้งสดแล้วก็ข้าวปุ้นแล้วก็หอยแครงน้ำพี่น้อง มะฮุ่งน้อยหนึ่ง นี่ ตำทะเลรวมพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ สัวอันนั้น สัวกับอันนั้นนะคืออันนี้หยัง ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ใส่หอยแครง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้ ผู้เดียวคือเก่าไปโรงเรียนเบิดเลย เดี๋ยวสิมาตำพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ปลาแดกแซ่บๆ ปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บนี่ เฮาสิมาตำใส่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บ แน่นอน เดี๋ยวสิมาตำ ตำทะเลมื้อนี้ ตำพริกก่อน พริกแห้งกับพริก สุกปนกัน พริกสดน้ำ นี่ใส่หลายนี่แซ่บนี่ เด่น บักนาวน้ำ นี่พระเอกครับพี่น้องเอ้ย ปลาแดกแซ่บต้องปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บพี่น้องนี่เขย่าก่อนใส่พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวสิใส่ ปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บไผตำก็แซ่บพี่น้องจบด้วยขวดเดียวบ่ต้องปรุงอีหยังให้มันมากมายพี่น้องเอ้ยนี่ เขย่าก่อนใส่พี่น้องเอ้ย เพื่อความกลมกล่อม นัวเลิกแซ่บ หามาใส่ในครอบในครัวใดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บนี่เดี๋ยวเราเฮาก็มีอยู่แถวตลาดดาวเฮือง เดี๋ยวเบาไล่สิทิมอันนั้น ข้อมูลไว้อยู่อันนั้นด้านเทิงเด้อพี่น้องเด้อ สิแฮชแท็กกัน เพจอันเจอิ๋วผ้าแซ่บไว้ เขาไปสอบถามเพิ่มเติม หามาใส่ในครอบในครัวได้พี่น้องเอ้ยปรุงแต่งอาหาร นี่ ใส่ซองบวงพอ นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ไผ่ตั้มก็แซ่บพี่น้องเอ้ย สะอาดถูกหลักอนามัยผ่านอย.มาเรียบร้อยพี่น้องนี่ ปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บ แซ่บมากพี่น้อง เดี๋ยวใส่หมูหุงหน่อยหนึง ใส่หมูหุงน้ำหน่อยหนึงนี่ <coughs> หุงเลยก็ กุ้งใส่กุ้งสดน้ำ ตำเองเองแซ่บเองพี่น้อง ถ้าปลาแดกแซ่บเห็นหยังก็แซ่บ ถ้าปลาแดกบ่แซ่บนี่ตำก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาแดกต้องแซ่บเข้มข้นนัว นัวโน่งโลด นี่ เดี๋ยวใส่หอยแครงน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ซั่วหอยแครงกระปุ่นมื้อนี้ นี่หอยแครงสดๆ เดี๋ยวใส่กระปุ่นน้ำ ใส่กระปุ่นน้ำ นี่ โอ้ปุ่นเฮาบ่ได้นะ อันนี้มันสาคูอืม อืม ตำใส่อันนั้น ปลาแดกเจอิ๋วผ้าแซ่บนี่ ใครต้องการกะ หามาใส่ในครอบในครัวได้พี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเฮาก็มีพี่น้องแถวตลาดดาวเฮืองปากซี่ นี่ น้องเอ้ย นัวแบบเข้มข้นเลย กินอยู่อันนั้นกองห่มไม้มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย อืม ตำทะเลรวมมิตรมื้อนี้ หอมมะลินัวอีหลีพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ อืม อืม ข้านี่ขาดบ่ได้คำว่าตำแนวนี้ มาต้ม อืม อืม แซ่บ ผักขานี่กินจะได้กับบ่เบื่อกับตำส้มนี่แม่มันเข้ากันนะพี่น้องเอ้ยเก็บเอาอยู่กกหลายหลังบ้านเต็มอืมกินผู้เดียวกับแบบนี้แหละพี่น้องอืมนี่ผักซี่อืมใส่มือนี่โอ้แซ่บพอได้ดูดมือพี่น้องเอ้ยอืมสุกดิบปนกันหอยแครงมันซื้อเอาน้ำเขาตลาดสิเหรออืมกินแคมน้องเจอิ๋วเพิ่นผากมาให้หลายเติบพี่น้องปลาแดกเนี่ยเดี๋ยวสิไปย้ายอันให้ไอ้น้องกินแถวบ้านเพิ่นให้มาประมาณห้าแก๊สเดี๋ยวสิเอาไปย้ายให้ไอ้น้องกินเอามาซิมเอาไปตำบอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากอืมกินผู้เดียวกับแบบนี้แหละ นอกนั้นไปโรงเรียนเบิดล่ะ โอ้นัวอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกแบบเข้มข้น อืม มันสาคู เพราะว่ามีพายุแหละไปโรงเรียนเบิดแหละแต่ละคน จัดซะผู้เดียวนี่ เลยจัดผู้เดียวซะ อืม ยามหนาวหัวลมออก หัวลมออก ยามหนาวล่ะพี่น้องเอ้ย ยามหนาวมาฮอดแล้ว บ่มีแวว บ่มีแววหยังเลย วันคืนตาว ผู้เฒ่ารอคอยลูกหลาน กลับบ้านกลับซอง มาซอยเวียกให้กันหน้า คนเขาสีเขาซอย มันสาคูนี่ มันนี่ อืมอืม บ้า แซ่บหลาย เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบาบุไลสิคอยกินต่ออีกบรรยากาศลมเย็นไว้ๆนั่งกินเบาๆโอ้สุดยอด